ได้พากันสมาทานพระรัตนตรัยแล้ว ต่อนนี้ไป ตั้งใจสดับคำแนะนำในการปฏิบัติพระกรรมฐาน สำหรับคำแนะนำวันนี้จะขอตัดตอนต้นไปเพราะเป็นการซ้ำกันบ่อยๆก็ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นการเดินทางสายเข้าสู่พระนิพพานโดยตรง ในการปฏิบัติตนให้เข้าสู่พระนิพพานนี้อาจจะต้องพูดกันหลายวันหน่อย เพื่อความเข้าใจของนักปฏิบัติ วันนี้จะยกเรื่องสมาธิทิ้งไป และก็จะไม่ปรารภจริตใดๆทั้งหมด เพราะการเดินทางสายเข้าสู่พระนิพพาน ต้องเป็นคนมีอารมณ์จิตเข้มแข็ง จะไม่ยอมก้มศีรษะให้แก่กรรมที่เป็นอกุศลทุกอย่าง ถ้ามิฉะนั้นแล้วท่านทั้งหลายก็จะเป็นเหยื่อของนรก เรื่องที่จะพูดกันถึงนิพพานก็ไม่ต้องพูดกัน เราจงรู้ตัวของเรา ตอนนี้ตามพระบาลีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ถึงความเป็นพระอริยเจ้า ขั้นพระโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์ ตรัสเป็นเขตไว้ขอบรรดาท่านทั้งหลายจำไว้แล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติ เพราะเป็นจุดหมายปลายทางและเป็นทางที่ตรงอย่างยิ่ง จะได้ไม่เอ็นไม่เอียงไม่มีความสงสัย การนี้อวดตัวว่ารู้มากตามตำราไม่มีความหมาย ความสำคัญมีอย่างเดียวคือทำจิตให้พ้นจากกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร นี่เป็นความต้องการขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็เป็นความต้องการของผมด้วย ขอได้โปรดจำกันไว้ให้ดี ว่าผมต้องการคนที่มีความปรารถนาในการตัดกิเลส และก็พยายามตัดกิเลสไม่ใช่เพราะกิเลส นี่เหตุที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ถึงกฎแห่งการที่จะปฏิบัติให้เข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้า ที่เคยปรารภอยู่เสมอ ว่าบรรดาภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ที่บวชเข้ามาแล้วต้องมีสิกขาสามประการ คือหนึ่งอธิศีลสิกขาปฏิบัติศีลอย่างยิ่ง คำว่าอย่างยิ่งก็หมายความเคร่งครัดยอมตัวตายดีกว่าศีลขาด มีศีลจับใจเป็นอารมณ์ สิ่งใดที่ขัดต่อศีลเราไม่ทำ และสิ่งใดที่ขัดต่อธรรมความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเราไม่ทำ สองอธิจิตสิกขา พยายามเร่งรัดอารมณ์สมาธิให้ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์สูงสุดจริงๆคือฌานสี่ สามอธิปัญญาสิกขา มีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงมีปัญญาสามารถจะรู้กำหนดการตัดของกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหารเบื้องสูง นี่สิกขาสามประการนี้ ที่ว่าเราจะต้องปฏิบัติกัน เพราะคำว่าภิกขุแปลว่าผู้เห็นภัยในสงสาร สมณะแปลว่าสงบคือผู้มีบาปอันลอยแล้ว นี่ดูน้ำใจของเรา ว่าน้ำใจของเราเนี่ยมันเลวหรือว่ามันดี อัตนาโจทยัตตานัง พระพุทธเจ้ากล่าวว่าจงเตือนตนไว้เสมอไม่ใช่ไปนั่งเตือนคนอื่น หรือไปนั่งค่อนค่อนขอดค่อนแคะประนามบุคคลอื่น ถ้าเราไปนั่งค่อนขอดค่อนแคะประนามบุคคลอื่นนั่นแสดงว่าเราเลวเกินกว่าที่จะเป็นมนุษย์ได้ เป็นวิสัยของสัตว์ในอบายภูมิ นี่เป็นเรื่องสำคัญ เตือนตนไว้เสมอ นี่สำหรับอธิศีลสิกขา พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นวิสัยของพระโสดากับพระสกิทาคามี จำให้ดีนะ อธิจิตสิกขา เป็นวิสัยให้ได้พระอนาคามี อธิปัญญาสิกขา เป็นวิสัยให้ได้พระอรหัตผล นี่เป็นอันว่าถ้าเราพิจารณาตามพระพุทธฎีกาข้อนี้ จะเห็นว่าการปฏิบัติตนตรงต่อความเป็นพระอริยเจ้าเป็นของไม่ยาก ไม่ยากเพราะอะไรเพราะว่าเรารู้อยู่ ว่าสำหรับพระโสดาบันกับพระสกิทาคามี ไม่มีอะไรมากคือเป็นผู้ปฏิบัติสิ่งอย่างเคร่งครัดนั่นเอง นี่เราก็หันไปดูองค์ของพระโสดาบัน หรือว่าไปดูสัญญชน์ของพระโสดาบัน เอาสัญญชน์ก่อน สังโยชน์ที่เราจะละเข้าถึงพระโสดาบัน นั่นก็คือหนึ่งสกายทิฏฐิ พิจารณาว่าสภาพร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา สำหรับสกายทิฏฐิข้อนี้เราตัดกันแต่เพียงเบาๆเท่านั้น คำว่าตัดเพียงเบาๆก็หมายความว่ามีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราจะต้องตาย เราไม่ประมาทในชีวิต คิดไว้เสมอว่าความตายอาจจะมีแก่เราได้ทุกขณะ ไม่ใช่ว่าวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ คิดถึงความตายไว้เป็นปกติว่าเราอาจจะต้องตายเดี๋ยวนี้ เมื่อเราคิดว่าเราจะต้องตายเดี๋ยวนี้เราก็ต้องรวบรวมกำลังใจสร้างความดี เพื่อว่าเมื่อเราตายแล้วจะได้ไม่ไปตกในอบายภูมิ นี่สำหรับสกายทิฏฐิข้อต้น พระโสดาบัน เรียกว่าจะว่าตัดมันยังไม่ถึง เรียกว่าขัดสีเฉวีวันสกายทิฏฐิให้มันผ่องใสขึ้นเท่านั้น เพราะว่าอารมณ์เดิมของเรามันเต็มไปด้วยความโง่ เราเห็นชาวบ้านเขาตายรู้แต่ว่าไม่เคยคิดเลยว่าตัวจะตาย หาความรู้สึกว่าตัวจะตายไม่ได้มีความประมาทสร้างความชั่วเป็นปกติ นี่อารมณ์เดิมของเรามันเลวแบบนี้ นี่มาพอมีจิตหวังตั้งใจจะปฏิบัติตนให้เข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้า ก็ต้องนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ ถ้าไม่นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ความประมาทมันก็มีอยู่ นี่เมื่อความประมาทมีอยู่ตายแล้วก็ต้องไปตกอบายภูมิแน่ เมื่อเรานึกถึงความตายแล้วเราก็คิดว่าถ้าเราตายคราวนี้เราจะไปไหน ถ้าเราคิดว่าเราจะเกิดเป็นคนใหม่มันก็เลวเต็มที ถ้าเป็นพ่อค้าก็ถือว่าขาดทุน ทั้งนี้เพราะอะไรเราลงทุน100 บาท ค้าขายไปได้9 ปี 10 ปีก็มีทุนอยู่แค่100 บาท ถ้าอย่างนั้นเราไม่ทำเลยดีกว่า เป็นอันว่าเราก็ตั้งใจไว้ว่าอย่างเร็วที่สุด เราจะเป็นผู้เข้าถึงกระแสของพระนิพพาน คือเป็นพระโสดาบันเป็นอันดับน้อยที่สุดเลวที่สุด อย่าลืมนะ เราต้องถือว่าการทำจิตให้เข้าถึงพระโสดาบันนี้เป็นความเร็วที่สุดที่ได้ดีน้อยที่สุด ที่เราต้องการจะถึง แต่ว่าการจะถึงพระโสดาบันนี้ถือว่าเข้ากระแสพระนิพพาน เป็นระยะการที่เราจะก้าวเข้าไปสู่ถึงพระนิพพานโดยไม่ถอยหลัง คือไม่กลับถอยหลังมาอีกพระนิพพานเบื้องต้นและขอโทษพระโสดาบันเบื้องต้นได้แก่สัตตาคตุง เราจะเกิดระหว่างเทวดากับมนุษย์หรือระหว่างเทวดากับพรหม เมื่อเกิดไปเกิดอย่างใน7 ชาติเพราะเป็นมนุษย์ชาติที่7เราก็เป็นอรหันต์ ถ้าเป็นโกลังโกละมีความ เคร่งเครียดคือว่ารวบรัดอารมณ์จิตตั้งอารมณ์จิตไม่มั่นคงกว่าสัตตคตุง อันนี้เราก็มีจังหวะในการเกิดเป็นมนุษย์เทวดาสลับกันถึง3 ชาติเราก็เป็นอรหันต์ ถ้ามีอารมณ์เคร่งครัด เมื่อมีอารมณ์จิตมั่นคงอย่างยิ่ง ในองค์ของพระโสดาบัน เราตายจากคนไปเป็นเทวดาหรือพรหม พ้นจากนั้นมาเป็นมนุษย์หนึ่งชาติเราก็เป็นพระอรหันต์ นี่เป็นอันว่าอาการของพระโสดาบันมี3 อย่าง มี3 ระดับ ตอนนี้คนที่เป็นพระโสดาบันจริงๆเราเอาอะไรเป็นเครื่องกำหนด อันดับแรกเราก็ต้องรู้องค์ของพระโสดาบันตอนนี้พุทธสังโยคเราไม่จบ อันดับแรกเรานึกถึงสัญญาก็นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ ที่เราจะต้องตัดอารมณ์ที่มันเกาะขันธ์ห้าหรือเกาะกาย ตอนนี้เราไม่เกาะละ ปล่อยน้อยๆที่ว่าร่างกายนี้มันจะต้องตายแน่ เราควบคุมมันไม่ได้แน่นอน แม้แต่องค์สมเด็จพระชินวรเป็นพระพุทธเจ้า ก็ยังไม่สามารถจะควบคุมร่างกายไม่ให้ตายได้ มันตายแน่เราไม่ยอม เกาะมันเกินไปแต่มันยังเกาะอยู่นะพระโสดาบัน เกาะกายเหมือนกันแต่ไม่หลงจนถึงว่าไม่คิดว่ามันจะตายคิดว่าจะตายไปเสมอ นี่สัญญาที่สอง ท่านบอกว่าวิจิกิจฉา เราใช้ปัญญาพิจารณาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของศีล ว่าเราพอจะเชื่อได้ไหม ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าสีเลนะสุขติยันติ ศีลเป็นปัจจัยให้มีความสุข สีเลนะโภคสัมปทา ศีลเป็นปัจจัยทรัพย์สินเยือกเย็น สีเลนะนิพพุติงยันติศีลเป็นปัจจัยเข้าถึงพระนิพพาน ใช้ปัญญาพิจารณาศีลห้าประการ ว่าเราต้องการให้บุคคลทั้งหลายมีศีลเพื่อเรา เป็นเราล่ะเป็นผู้มีศีลเพื่อบุคคลอื่นไหม คำว่าเราต้องการให้คนมีศีลเพื่อคนอื่นมีศีลเพื่อเรา หมายความเราไม่ต้องการให้ใครมาฆ่าเรามาทำร้ายเรามาลักทรัพย์สินของเรา แย่งคนรักของเรามาโกหกมดเท็จพูดเสียดสีพูดคำหยาพูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไม่ไร้ประโยชน์ และเป็นคนไร้สติสัมปชัญญะ อันนี้เราไม่ต้องการ ในเมื่อเราไม่ต้องการเราก็ใช้ปัญญาสิ อย่าทำเป็น แหมอยากจะพูดว่าอย่าทำเป็นควาย อย่าทำเป็นควายคิดว่าเราไม่ต้องการอย่างนี้และคนอื่นเขาต้องการอย่างนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งวาจามีความสำคัญที่สุด ถ้าพูดคำหยาบโกหกมดเท็จเสียดสี ทำลายกำลังใจของบุคคลอื่นพูดเพ้อเจ้อเหลวไหล เป็นอาการเสียดแทงใจของบุคคลอื่นทำลายความดีของบุคคลอื่นที่มีอารมณ์จิตยังไม่มั่นคงนัก อาการอย่างนี้เกิดขึ้นใครเลว เราผู้พูดนั่นแหละเลวที่สุด เพราะอะไรจึงเลว เพราะไม่ควบคุมวาจาให้ดี นี่ทางกายล่ะ ถ้าหากว่าวาจาไม่ดีมันก็เลวถ้ากายไม่ดีฆ่าสัตว์ตัดชีวิตลักขโมยของเขายื้อแย่งความรัก ถ้าเราเลวอย่างนี้คนอื่นเขาไม่ต้องการเราไปตามเขาก็จัดว่าเราเลวเกินกว่าที่เราจะคิดเขาจะคิดว่าเป็นคน ที่มันเลวเกินไป นี่สำหรับการไร้สติสัมปชัญญะเป็นของดีไหม การดื่มสุราเร็วมีไรเป็นปัจจัยให้ไร้สติสัมปชัญญะมันก็ไม่ดี คนไม่มีสติสัมปชัญญะในสัตว์เลี้ยงมีค่ามากกว่า เพราะยังไงยังไงมันก็เป็นสัตว์ รวมความว่าคนที่มีกายชั่วมีวาจาชั่ว มีสติชั่ว อย่างนี้มีค่าไม่เท่าสัตว์เลี้ยง เพราะอะไรเพราะสัตว์เลี้ยงมันเป็นสัตว์มันอยู่ในอบายภูมิ มันไม่ประจักษ์ว่ามีอารมณ์รู้พิเศษ มันยังต้องโทษอยู่ ถ้าเราเป็นคนรู้ดีรู้ชั่ว รู้ตัวว่าถ้าใครทำความดีเราชอบ <coughs> ใครพูดดีเราชอบแต่ว่าเรากลับทำชั่วเพื่อเขา เราพูดชั่วเพื่อเขา อย่างนี้เรามีค่าไม่เท่าสัตว์เลี้ยง เมื่อจะกล่าวไปทีก็มีค่าตัวไม่เท่ากับสัตว์ทั่วไปในโลก เลวกว่าสัตว์ เพราะอะไรเพราะว่าสัตว์ตายแล้วเกิดเป็นสัตว์ใหม่ หรือมิฉะนั้นก็เกิดเป็นคนมิฉะนั้นก็เกิดเป็นเทวดา แต่คนที่มีกายชั่ววาจาชั่วมีสติชั่วตายแล้วลงอนรก ถ้าชั่วมากลงถึงอเวจีมหานรกนี่เราก็ลองเทียบกัน ว่าคนประเภทนั้นกับสัตว์เดรัจฉานเนี่ยใครจะดีกว่ากัน นี่เป็นอนุว่าคนประเภทนั้นมีความดีไม่เท่าสัตว์เดรัจฉาน ใครต้องการบ้าง พวกเรามีความต้องการไหม อาการอย่างนี้ใครต้องการบ้าง ถ้าต้องการก็อยู่ที่นี่ไม่ได้ เพราะที่นี่ไม่ต้องการคนที่เกิดเป็นคนแล้วแต่ว่าทำตนเพื่อความเป็นสัตว์และเลวกว่าสัตว์ เป็นอันว่าเราต้องประนามตัวแบบนี้ อัตนาโจทยัตตานัง พระพุทธเจ้าทรงเตือนและสำนักนี้พูดอยู่เสมอ ว่าจงเตือนตนรู้ตนอยู่เสมอ ระเบียบมีวินัยมี สำนักนี้ถ้าเลวแล้วก็ไม่ควรจะไปอยู่ที่ไหนเลย ถ้าฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องแล้วก็จงอย่าไปอยู่ที่ไหนเลย ถ้าที่ดีไม่มีใครเขาคบ เขาฟังธรรมะกันวันละ4 เวลา แต่ว่าถ้ายังเลวอยู่แสดงว่าสัตว์เดรัจฉานดีกว่าเราเยอะ นี่เราต้องประณามตัวแบบนั้น เราอย่าไปนั่งมองคนอื่นเขา มองตัวเรานี่เตือนกันทุกเย็น ใครมีความรู้สึกตัวบ้างไหม ว่าเราเลว ถ้าเลวแล้วไม่เห็นว่าเลว ก็แสดงว่าเรารวมอยู่กับพระเทวทัตได้แน่นอน นี่เราต้องประณามตัวเราแบบนี้คนดีเนี่ยเขาไม่ยกย่องตัวเอง คนดีเขาประณามตัวเองพระพุทธเจ้าบอกอัตนาโจทยตานัง จงพยายามประณามตนไว้เสมอโจทย์กล่าวโทษ มองหาความผิดของตัวไว้เป็นปกติ อย่าไปหาความดี ในเมื่อมันหาความผิดไม่ได้แล้วมันก็ดีเอง ถ้าไม่มีชั่วแล้วมันดี นี่เป็นอันว่าศีลคตปรามาส องค์พระโสดาบันคือหมายความสัญญาที่เราจะพึงตัดนึกถึงไม่อะไรในชีวิตเกินไป รู้ว่าเราจะต้องตาย สองไม่สงสัยในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า สาม รักษาศีลบริสุทธิ์ นี่เราจะเห็นว่าพระโสดาบันนั้นมีเท่านี้ ตอนนี้เราก็หันไปทีถึงองค์ พระที่เป็นสังโยชน์ บุคคลผู้เป็นพระโสดาบันมีอารมณ์อย่างนี้ หนึ่งเคารพในพระพุทธเจ้าสองเคารพในพระธรรม สามเคารพในพระสงฆ์ แล้วก็สี่ มีศีลห้าบริสุทธิ์ สำหรับฆราวาสสำหรับพระมีศีล227บริสุทธิ์ สำหรับเณรมีศีล10บริสุทธิ์ ถึงพระสกิทาคามีก็เหมือนกัน มีเท่านี้ตอนนี้สมมติว่าจะถามว่าคนที่เขาไม่เคยเจริญพระกรรมฐาน แต่ชอบสวดมนต์เป็นปกติ มีศีลห้าบริสุทธิ์ จะถามว่าคนประเภทนี้เป็นพระโสดาบันได้ไหม ก็ต้องตอบว่าได้ คนที่คนนั่งสวดมนต์เป็นปกติเขาสวดด้วยความเคารพพระพุทธเจ้าเคารพพระธรรมเคารพในพระอริยสงฆ์ เพราะบทสวดมนต์ทุกบท มีค่าเท่ากันคือสรรเสริญความดีของพระพุทธเจ้าสรรเสริญความดีของพระธรรมสรรเสริญความดีของพระอริยสงฆ์ แล้วเขามีศีลบริสุทธิ์แต่ตอนนี้ต้องระวังนิดหนึ่ง ถ้าเรามีจิตเบาเพียงเท่านี้อาจจะยังไม่เรียกพระโสดาบันอาจจะเรียกว่ากัลยาณชน นี่แต่บุคคลผู้นั้นเขามีกำลังใจเพิ่มไปอีกนิดหนึ่ง ว่าที่เรายอมเคารพในพระพุทธเจ้ายอมเคารพในพระธรรมยอมเคารพในพระสงฆ์ มีศีลห้าบริสุทธิ์อย่างนี้เรามีความประสงค์อย่างเดียวคือพระนิพพาน ถ้าอารมณ์ใจเขาอย่างถึงพระนิพพาน อย่างนี้เป็นพระโสดาบันแน่ นี่อารมณ์ของพระโสดาบันมีเท่านี้ พระสกิทาคามีก็เหมือนกัน นั่นแล้วก็จะลืมอีกนิดหนึ่งแต่บอกเป็นพระโสดาบันทำไมยังรักเขาอยู่ล่ะ ยังอยากแต่งงานยังอยากรวยยังมีความโกรธยังมีความหลง นี่ก็ต้องย้ำลงไปนิดว่าดูองค์ของพระโสดาบันที่ ว่ามีอะไรบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่พระพุทธเจ้ากล่าวอธิศีลสิกขาคือมีศีลยิ่งเท่านั้นเอง พระโสดาสกิทาคามีความสำคัญอยู่ที่ศีล เขาอยากรวยเขาก็ไม่โกงใครเขารักเขาก็อยู่ในขอบเขตของศีล เขาโกรธเขาไม่ฆ่าใครเขาหลงรักหลงสวยหลงงาม เขาก็ไม่ลืมความตาย นี่จำไว้ว่านี่เป็นองค์ของพระโสดาบัน และการปฏิบัติเข้าถึงความเป็นพระโสดาบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์เบื้องต้น องค์สมเด็จพระทศพลกล่าวว่าเต็มไปด้วยอธิศีลสิกขา สำหรับการพูดในวันนี้ก็ขอยุติไว้เพราะว่าหมดเวลา ต่อที่นี้ไปขอท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา